สำหรับตัวอันนี้เนาะจะเป็นข่าวประกาศเกี่ยวกับเรื่อง Fair Play Policy ก็คือ นโยบายการเล่นอย่างยุติธรรมนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ mod หรือตัวดัดแปลงเกมนั่นเอง เนื่องจากว่าอันนี้เขาอธิบายเนาะว่าเนื่องจากว่า World of Tanks เนี่ยอัปเดต สองจุดศูนย์ เนาะที่ผ่านมา แล้วเขามีการใส่พวกเนื้อหาใหม่ๆ ระบบใหม่ๆเข้ามา หนึ่งในนั้นก็คือเป็นตัว Armor Flashlight Flashlight ก็คือว่าจะเป็นเหมือนกับไฟฉายอะครับผมส่องดูความหนาของเกราะ เมื่อสัมผัสกับตัวผ้าเจาะเกราะที่คุณมีอยู่ปัจจุบันที่เป็นอยู่ปัจจุบันนั่นเอง เนื่องจากพอเขาอัปเดตตรงนี้มาดังนั้นเพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้น เขาจึงทำตัวบทความนี้เพื่ออธิบายเนาะว่าเขาจะขยายขอบเขตของคำนิยามเกี่ยวกับเรื่อง Fair Play Policy เนี่ยให้กับตัวระบบนี้ยังไง ทีนี้เรามาดูกันครับว่า คือเอาตามตรงเนี่ยนะ แม้ว่า World of Tanks เนี่ยจะเปิดกว้างสำหรับการดัดแปลงตัวเกมและการปรับแต่งนะครับผมตัวปรับแต่งแบบว่าด้านความสวยงามอะไรพวกนี้เนาะแต่ทางระบบเกมนะครับผมไม่ได้อนุญาตให้คุณใช้โปรแกรมที่ส่งเสริมให้เกิดการโกงขึ้นนั่นเอง ซึ่งนิยามของโปรแกรมพวกนั้นก็คือว่า หนึ่ง คือเป็นการ manipulate gameplay หรือเป็นการบังคับควบคุม หรือว่าเปลี่ยนแปลงผลการเล่น ซึ่งเปลี่ยนแปลงผลการเล่นและวิธีเล่นเนี่ย ให้มันได้ความได้เปรียบที่มันไม่สมควรที่จะได้รับนั่นเอง ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยการใช้ตัวดัดแปลงต้องห้ามทั้งหลาย จะนำไปสู่การถูกลงโทษ ในที่นี้ใช้คำว่าการถูกลงโทษคือ penalization นะครับผม โดยเป็นนิยามที่เอาไว้บ่งชี้กับคำว่าการระงับการใช้งานชั่วคราว ก็คือการแบนชั่วคราวนั่นเอง และถ้าเกิดคุณใช้ซ้ำเดิมอีก ใช้คำว่าซ้ำเดิมอีกไม่ได้ว่าซ้ำซ้อน หมายถึงว่าแบบต้องใช้ สองสาม ครั้งอะไรอย่างงี้นะ หมายถึงว่าโดนแบนไปครั้งแรกแล้ว แล้วมีการพบว่าใช้ซ้ำอีก ไม่จำเป็นต้องใช้อันเดิมครับ แค่ว่าเป็นพฤติกรรมการใช้ mod โกงนี้ซ้ำ ก็จะแบนถาวรเลยนั่นเอง ดังนั้นรายการของ mod ต้องห้ามที่ว่านะครับผมจากเดิมที่มีอยู่อะไรยังไงก็ตามตามนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เขาก็เพิ่มอันใหม่มาให้แล้ว ลองไปกดดูกันได้ แต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่า ตัวรายการที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็คือว่า อ่า ตัวดัดแปลงที่มีปัญหาจะเป็นตัวดัดแปลงที่ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของ Armor Flashlight หรือไฟฉาย หรือ หรือไฟฉายส่องเกราะอันเนี้ยนะครับผม กล่าว ก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ มันจะเป็นลักษณะของว่า limited to ก็คือว่า not limited to ก็คือว่าไม่ได้จำกัดแต่เพียงเนาะหมายถึงว่าที่เขาคำอธิบายต่อไปนี้ก็คือว่า สิ่งที่บางคนอาจจะเล็งว่าอาจจะลองทำดูอะไรเงี้ยอันนี้ห้ามนะก็คือว่า หนึ่งทำให้มันทำงานปกติแล้วเนี่ยครับผมระบบนี้จะทำงานเฉพาะเมื่ออยู่ในโหมดซุ่มโหมดการเล็งแบบประณีตหรือว่า Sniper Mode นั่นเอง แต่คุณทำให้มันทำงานนอกโหมดประณีตเล็งยิงแบบประณีตนี้ หรือให้มันทำงานในระยะใดๆก็ตามนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมีจำกัดระยะการทำงานของมันอยู่เนาะตรงนี้เป็นจุดที่เขาห้ามนะครับห้ามไม่ให้ดัดแปลงแก้ไขให้มาทำงานเช่นนั้นถ้าเจอก็จะเป็นก็จะถือว่าเป็น mod โกงทันทีเนื่องจากว่าระบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เกมเนี่ยมีลักษณะว่ามันให้ข้อมูลแล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยนะครับผมหมายถึงว่าแบบยังไม่ได้เก่งยังเล่นมาแค่ได้ไม่กี่วันอะไรเงี้ยไม่ได้ให้เอาไว้ใช้ในการเอาเปรียบผู้อื่นเนาะก็คือก็คือว่าทุกคนจะต้องใช้ระบบเนี้ยแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดต้องการใช้ก็คือใช้ได้แล้วแค่ว่าเป็นลักษณะแบบว่าเป็นพื้นฐานห้ามไปดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมนั่นเองดังนั้นอันนี้เขาบอกมาว่าถ้าต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นกับบัญชีของคุณให้ใช้ตัวดัดแปลงเกมที่มาจากตัวศูนย์รวมตัวดัดแปลงเกม World of Tanks ทางการซึ่ง mod ทุกตัวได้รับการยืนยันและปลอดภัยในการใช้งานแล้วแต่อันนี้ผมเสริมให้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันจะต้องเป็นตัวดัดแปลงเกมที่ถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้วด้วยถ้าเป็นตัวดัดแปลงเกมเก่าบางทีมันอาจจะมีองค์ประกอบที่ผิดกฎเกมอยู่ก็คือยังไม่ได้มีการแก้ไขนั่นเองจะมีปัญหาได้อันนี้คือส่วนที่เขาอธิบายเนาะว่ามันเขาห้ามอะไรไปที่เรามาดูกันครับว่าในช่วงในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมเขามีการแบนคนโกงไปจากการที่ใช้ตัวโปรแกรมต้องห้ามต่างๆก็คือมีการแบนชั่วคราวไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามรายซึ่งจริงแล้วคำว่ารายตัวนี้น่าจะหมายถึงว่าเป็นจำนวนบัญชีและมียี่สิบรายที่โดนระงับการใช้งานแบบถาวรนะครับโดยเขาบอกว่าการที่คุณโดนแบนเนี้ยคือได้มีการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนดีแล้วถ้าโดนแบนชั่วคราวหรือแบนถาวรก็ตามแสดงว่าเขามีหลักฐานยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเสริมให้ว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ใช้งานจริงๆคุณส่งไปอุทธรณ์ได้นะถ้าคุณมีหลักฐานเป็นไฟล์ Python Log หรือไฟล์อะไรก็ตามที่บ่งชี้ได้ว่าคุณเล่นแค่เครื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณ ให้คนอื่นเล่นเกมให้ ลองถามดีๆก่อนครับ เพราะว่าการใช้การมีตัวดัดแปลงเกมที่โกงเกมก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมงานแบนคุณได้แล้ว ต่อให้คุณไม่ได้เปิดใช้งานในเกมนั้นๆก็ตามว่ามันดังนั้นจริงๆแล้วคือให้ระวังเลยครับ เวลาไปเล่นในที่ไหนที่อื่นที่ไหนที่อื่นต่างๆเนาะแล้วก็จริงๆแล้วทีมงานก็มีสิทธิ์แบนเพราะว่า คุณอาจจะอ้างว่ามีมีแล้วไม่ได้เปิดใช้แต่จริงๆคุณอาจจะเปิดใช้อยู่ก็ได้นี่นะครับ เราไม่รู้ตัวเนาะหมายถึงว่าบางทีคุณไม่รู้ตัวนะว่าคุณใช้งานตัวดัดแปลงที่มันโกงอยู่นั่นเองนะครับ คิดว่ามันเป็นระบบเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย ต่อมาคือเขามีการแจ้งว่ามีการแบนลักษณะของผู้ที่สมรู้ร่วมคิดฮั้วกันเองเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการ ได้แก่การทำให้การฟาร์ม damage การฟาร์ม damage การฟาร์ม damage หรือความเสียหายนะครับ แต้มความเสียหาย การอ่าการปั่นพวก stat ต่างๆ รับจ้างปั่น stat เนาะแล้วก็เป็นในส่วนของว่าเอ่อทำภารกิจต่างๆ เพื่อให้รางวัลที่หายากอะไรพวกเนี้ยก็มีการก็จะเป็นการแบนแบบถาวรเลย และจะไม่มีการเตือนใดๆมาก่อน โดยครั้งรอบนี้มีการโดนแบนไปทั้งสิ้น เจ็ด รายนั่นเอง ก็โมว่าการการเล่นอย่างยุติธรรมเนี่ยนะครับ เขาใช้งานบังคับใช้ในทุกโหมดเกมแล้วนะ เขาแจ้งมาเช่นนี้ รวมไปถึงการลบที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำไอตัวไอตัวเขาเรียกว่าระบบสมรภูมินะ ภารกิจส่วนตัวเนี่ย sector สามเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดใครคิดว่า เอ้ย เราแค่เราแค่หาทำเองแล้วก็ไม่น่าจะเดือดร้อนใคร ไม่เกี่ยวกับเรื่องเดือดร้อน คุณโกงคือคุณโกง คุณจะโดนแบนทันทีนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเตือนว่าระวังไม่ว่าคุณจะทำเองหรือเอาตรงๆ ถ้าเรายอมรับกันตามตรง มีคนการรับจ้างหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดเขาไปใช้วิธีการโกง คุณต้องรับสภาพเอง เพราะเขาก็ถือว่าเขาได้แจ้งเตือนในข้อตกลงและข้อบังคับใช้อะไรต่างๆไปแล้วเนาะ อันนี้อยากให้ระวังกันไว้นะครับ เพราะถือว่าทีมงานก็ถือว่าเนี่ยมีบทความเตือนอะไรกันมาแล้ว ทีนี้เรื่องบอทต้องห้าม บอทต้องห้ามผมอยากจะตีให้เห็นกันว่าจริงๆแล้วนิยามของมันคือทำให้ผู้เล่นได้รับข้อได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรมเหนือผู้เล่นคนอื่น เช่นนั้น รายการที่เขาจะห้ามเนี่ยคือตามนี้ แต่ไม่หมายความว่ามันจะมีแค่ตามนี้เท่านั้น ถ้าเกิดมีตัวดัดแปลงเกมไหนที่มันผิดกฎ หมายถึงว่าที่มันดูแล้วมันได้เปรียบเกินไปนะครับ คุณก็จะโดนแบนได้ โดยที่แบบว่าอาจจะแจ้งเตือนมาก่อน เขาถือว่าแจ้งเตือนมาก่อน ก็คือว่าระงับใช้งาน เจ็ด วัน แล้วก็จะค่อยครั้งต่อไปถึงจะเป็นการแบนถาวรนั่นเอง ส่วนถ้าใครโดนมาก่อนหน้านี้แล้วก็ระวังไว้ เพราะว่าถ้าโดนซ้ำอีกก็คือครั้งที่สองจะเป็นเรื่องเพิ่มเป็นการถาวรไปเลย ไม่เกี่ยวกับว่าเว้นมานานเท่าไหร่แล้วครับ ประมาณนี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าโอเค อ่ะ หนึ่ง ตัวดัดแปลงเกม อ่ะ เรามาพูดกันถึง list รายการที่เขาห้ามแล้วกัน ที่เขาประกาศห้ามมาอย่างชัดเจนเนาะ หนึ่ง ตัวดัดแปลงเกมที่เปิดเผยตำแหน่งของศัตรู ในลักษณะที่ไม่ควรจะอยู่ในตัวเกมแบบปกติ นั่นรวมไปถึงการทำเครื่องหมายณบริเวณจุดที่วัตถุถูกทำลายบนแผนที่ หรือแผนที่ย่อที่แสดงเส้นกระสุนแบบเรียลไทม์นะครับ แบบ แบบตามเวลาจริงก็คือว่า หรือว่าคำนวณตำแหน่งของปืนอัตราจรข้าศึกด้วยวิถีกระสุนอะไรเงี้ย แล้วก็มาร์กตำแหน่งไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือทำให้รถที่ถูก spot ไปแล้วเนี่ย แสดงผลอยู่แม้ว่าผู้เล่นไม่ได้มอง ไม่ได้มอง ไม่ได้เล็งไปที่ตัวรถคันนั้น หรืออยู่ใน เขาเรียกว่า อยู่ในระยะสายตาอะไรอย่างนี้เนาะ เช่น สมมติว่าคุณเล็งให้คุณเอาเมาส์ไปจิ้มให้มัน ปกติมันต้องเอาเมาส์ไปจิ้มให้มันมีตัวโครงร่างขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเน้นขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้ ก็จะผิดเหมือนกัน ตรงเนี้ยมันจะพูดกว้างๆ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าตาม common sense คือ ก็นั่นแหละ ก็อย่าไปดัดแปลงให้มันเหนือกับ เหนือกว่าตัวเกมปกติอะไรอย่างนี้เนาะ ตัวดัดแปลงเกมที่ทำให้คุณนะครับผมบล็อกกระสุนข้าศึกได้ง่ายขึ้น โดยแสดงให้เห็นว่าเขากำลังเล็งคุณอยู่ที่จุดไหนอยู่ เช่นใช้ลักษณะเหมือนว่าเป็นเส้นลำแสงนะครับผมชี้มาที่ตรงแผ่นเกราะจากปลายกระบอกปืนเขา หรือทำการคำนวณแบบเรียลไทม์อ่ะ คล้ายๆคำนวณแบบเรียลไทม์แบบประมาณว่าหาว่าวิถีกระสุนที่จะเป็นไปได้นะครับผมในรูปในในการรบจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ห้าม การแจ้งเตือนเมื่อรถที่ เอ่อ โดน spot อยู่เนี่ยกำลัง reload นะครับ หรือแสดงว่าข้าศึกเนี่ยมีระยะเวลาบรรจุเหลืออยู่เท่าไหร่แบบเรียลไทม์ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันค่อนข้าง gray area แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าโดยเราไปดูใน Foundation หรือพื้นฐานมัน คือจริงๆแล้วนี่เขาจะบอกว่า คือบางทีอะครับผม ถ้าเกิดคุณบางที คุณเล่นๆไปอะ คุณอาจจะได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงบรรจุของของกระสุนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันมีข้อมูลที่ในตัวเกมบางทีมันดึงมาบอกว่า เพื่อเป็นการแบบเช็คสับเพื่อเป็นการเช็คอีกทีหนึ่งว่าแบบข้อมูลถูกต้องไหม เช่น เฮ้ยข้าศึกกำลัง reload อยู่นะ แต่ไอ้ข้อมูลเนี้ยคุณจะไม่รู้นะ แต่ว่าคุณไปเปิดให้มันรู้อะ คือคุณไม่ควรรู้ คือตัวเกมมันรู้ แต่ว่าตัวเกมฝั่งคุณเนี่ยรู้ แต่ว่าจริงๆคุณไม่ควรรู้ แต่คุณไปเปิดให้มันรู้อย่างเงี้ย อันเนี้ยผิด แล้วพวก Auto Aim Aimbot ต่างๆ นะ ก็การที่มันเล็งไปอัตโนมัติ เพื่อว่าให้มันไปเล็งที่จุดอ่อน หรือจุดที่มันหุ้มเกราะไว้แบบเบา หรือว่า เป็นการให้คุณสามารถล็อกตัวยานเกราะข้าศึกนะครับผม แม้ว่ายานเกราะข้าศึกนั้นอยู่หลัง อยู่หลังไอ้ตัวที่กำบังจนมันไม่สามารถว่าจริงๆ ถ้าเรา ถ้าตัวเกมตามปกติ คุณจะไม่สามารถ auto aim ได้ หรือว่าเล็งหรือพาไปเล็งอัตโนมัติได้อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าเป็นการคำนวณวิถีกระสุนเพื่อ เพื่อยิง เพื่อยิงนำไปในกรณีที่มีการรถ รถมีการเคลื่อนไหว หรือคุณเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย โดยที่ผู้เล่นไม่ได้เป็นการเล็งเองอ่ะ อันนี้ผิด แล้วก็การใช้ของสิ้นเปลืองที่ไม่ใช่เป็นของพรีเมียมเนี่ยครับผม โดยอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ก็ผิดเนาะ ก็อันเนี้ยมันขอนิยามเพิ่มเติมว่าก่อนที่จะมีการประกาศผล เพราะว่าบางคนน่ะจะใช้วิธีการว่า เพื่อป้องกันไม่ให้โดนปรับโทษ หรือไม่ให้โดนค่าซ่อมหรืออะไรอย่างงี้เยอะ บางทีเขาอาจจะใช้การซ่อม การกดซ่อมอะไรเงี้ยครับผม อัตโนมัติอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดนะ แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วมันรวมไปถึงว่าเขา พอนิยามเขากว้างๆอย่างเงี้ย คำว่า before announcement of result ก็คือว่าจริงๆแล้วมันคือก่อนที่จะประกาศผลการลบทั้งหมด นั่นหมายความว่าตั้งแต่ตอนเล่นเลย ถ้าคุณใช้ก็ผิดนะ อันเนี้ย ตาม ตาม ตามคำมันอะ ตัวดัดแปลงเกมหรือ mod ที่ช่วยหาข้าศึกได้ง่ายขึ้น โดยการทำให้ Object ต่างๆ เนี่ย มันโปร่งแสงนะครับผม โปร่งแสงหรือโปร่งใสนะ บนแผนที่ อันนี้ก็ผิด เพราะจริงๆแล้วต่อ คือต่อให้เป็นมุมมองด้านบนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องดูอะว่าแบบ ถ้าเกิดมันเกินเลยไปมันก็ไม่ใช่อะเนาะ หมายถึงว่าแบบ เช่น อ่ะ มุมมองด้านบนคุณอาจจะต้องถอยมุมมองขึ้นไป แต่ถ้าเกิดคุณสามารถมองทะลุได้เลย อันนี้ไม่ควร ตัวดัดแปลงนะครับผมที่มีการติดป้ายกำกับหรือตัวบ่งชี้ใดๆบนพื้นที่ในการเล่นเนี่ย เพื่อชี้ว่าข้าศึกโดนสปอตอยู่โดยใครนะ ก็หมายถึงว่าเช่น ประมาณว่าแบบมี คือบนแผนที่ย่อมันมีระบบอยู่แล้วถูกไหมครับ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมันมีการแบบว่าทิ้งโครงร่างทิ้งอะไรไว้อย่างเงี้ยว่า เอ้ย โดนสปอตครั้งสุดท้ายเป็นตรงนี้นะ แล้วเป็นบนพื้นที่ในการเล่นน่ะที่คุณเห็นน่ะ ตอนเล่นน่ะ อะไรเงี้ยไม่ได้ แสดงให้เห็นถึงตำแหน่ง อ่า ทิศทางที่ปืนชี้ไปอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นบน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นเส้นหรือเป็นตัวมุมมองเนี่ย บนแผนที่ย่ออันนี้ก็ผิดนะ ตัวดัดแปลงที่แสดงให้เห็นถึงทิศทางนะครับผม ของผู้เล่นข้าศึกที่อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะต้องอยู่นอกสายตาเรา คือหมายถึงว่าเช่นถ้าคุณมองด้านหน้า แล้วมันมี แล้วคุณมีตัวดัดแปลงที่แสดงให้สัญลักษณ์ว่า เฮ้ย มีรถกำลังวิ่งวนคุณอยู่นะ อย่างนี้ อันนี้ผิดครับ ตัวดัดแปลงที่แสดงให้เห็นข้าศึกอยู่เหนือระยะ draw distance ก็คือว่าระยะวาดภาพนั่นเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ตามนะ อันนี้ก็ผิดหมด เพราะจริงๆแล้วคุณจะไม่ควรเห็น อ่า ข้าศึกในระยะนอก นอกระยะวาดภาพใดๆนะ ยกเว้น แต่คุณยิงได้ แต่ห้ามเห็น เก็ตไหม เออ ประมาณนี้ ตัวดัดแปลงที่แก้ไข อ่า คุณสมบัตินะครับผม สมรรถนะ หรือคุณ คุณลักษณะที่เป็นสมรรถนะ หรือ หรือผลของตัวรถ หรือว่า อ็อบเจกต์ ใด หรือว่าวัตถุใดๆนะ ไม่ว่าทางฟิสิกส์หรือทางคุณสมบัติในตัวเกมอะไรพวกนี้ ซึ่งหรือไปดัดแปลงแก้ไขตัวกฎของเกมนะครับ อันนี้คือห้าม คือเอาจริงๆอ่ะ อันเนี้ยมันค่อนข้างจะยากหน่อย เพราะว่าเกมเรามันเป็น server calculation server side calculation แต่ว่าเขา เขาให้มันเผื่อไว้กรณีที่ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้น ก็คือมันจะได้แบนแล้วไม่ต้องมานั่งเถียงกันไงครับว่า เอ้ย มันไม่ผิดกฎนี่ เพราะไม่มี ก็ประกาศไปเลยว่าผิดกฎเนาะ แต่อันนี้คือจริงๆแล้วมันยาก แต่อาจจะมีบางกรณีเช่น เอ้ย ไม่แน่ใจว่ามีจริงหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย ที่ว่าแบบแก้ไขเลยนะ แก้ไขเช่นว่ากระสุนคุณยิงแรงขึ้นทันทีหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น แล้วก็เรื่องที่เราพูดไปว่าเรื่องการแก้ไขตัว Armor Flashlight ที่ว่าเนาะ ก็ประมาณนี้ คือ คือมันจะดูไม่มีไม่กี่ข้ออะ แต่จริงๆแล้วอะมันแทบจะครอบคลุมอันที่มันดูโกงๆหมดแล้ว แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับทีมงานแล้วแหละว่าทีมงานจะจับได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งตอนมันก็จะมีการจับอยู่เรื่อยๆครับผม แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเคสที่เขามั่นใจจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีการใช้แน่ๆ ก็จริงๆก็คือว่าเขาก็แงะดูจากไฟล์อะไรต่างๆในเครื่องคุณอะไรพวกนี้ได้แหละเนาะว่ามีการใช้งานไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือได้มีหลักฐานจากคนอื่นๆ นั่นเอง ประมาณนี้ คือก็ เราก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณอยากใช้ mod ก็ไปโหลดตัว mod ตัวล่าสุดมา แล้วก็หมั่นอัปเดตนะ อันนี้ต้องต้องอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า คุณต้องหมั่นอัปเดตเองอัปเดตเอง เพราะว่า บางทีถ้าคุณใช้ระบบอัตโนมัติ ที่บางทีตัวดัดตัวรวมบางตัวครับ ผมขอมีให้อะ บางทีมันจะเป็นเผลออัปเดตไปแล้วมันเป็นการอัปเดตที่มันผิดกฎ มันก็จะเป็นไปได้เนาะอันนี้ เช่น อัปเดตตรงนี้ไปแล้วจริงๆแล้วเขามีการประกาศแล้วนะว่าให้ไปโหลดตัวใหม่เพื่อมาติดตั้งนะ เพราะว่าตัวเก่าที่อัปเดตอัตโนมัติไปผิดกฎ แต่คุณไม่รู้ไม่สนใจไม่เห็น อันนี้คุณจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ เพราะว่าเมื่อมีการใช้งานไปแล้วผิด ถือว่าผิดกฎเกมไปแล้ว คุณจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าคุณโดนแบนมาก็ต้องรับไปสภาพนั้น ตามนี้แล้วก็ตอนนี้เข้าใจว่าทีมงานไม่ค่อยเปิดโอกาสให้รีเซ็ตบัญชีด้วยเนาะก็เลยแนะนำว่าให้ระวังกันไว้คนที่ชอบใช้ mod หรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ดูกันหน่อยนะครับ ถ้าใครที่มีการดัดสมมติคุณคุณชอบดัดแปลงตัวดัดแปลงเกมเองด้วย ผมแนะนำว่าให้ไปอัปโหลดลงตัว ดับเบิลยู จี Mod นี้ก่อน จะดีสุดให้เขาเช็คให้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเนาะแค่นี้แหละครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ